เคหวัดดีครับผมหวัดดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือ เอาดอกคาร์ไบด์มานั่งนั่งทำไอตัว ตัวนี้นะครับผม มันผมทดสอบแล้วนะครับว่ามันมันมีความลื่นมากกว่านะครับ ของเม็ดนะ มันมีองศา ในการ ลื่นตัวของมันเนี่ยนะครับ เนี่ย มากกว่าขูดอีกนะ เนี่ยนะ นี่นะครับ เนี่ยไม่ต้องเอียงมากนะครับ เอาเราเราจับแค่นี้พอนะครับ จับแค่นี้แล้วก็ มันจะบางหน่อยนะ เนี่ยนะ เนี่ยสังเกตดูแค่นี้ให้มันลื่นอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบขับให้ดูนะครับ ว่ามันดีกว่าเดิมที่เราใช้ขูดหรือไม่นะครับ เพราะว่า เราใช้ดอกนี้ขัดมาจากตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้นะฮะ เนี่ยมุมเนี้ยที่ผมทำไว้แหละก็คือ มันจะได้เหลี่ยมเออโอเค คือมันดอกคาร์ไบด์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเนาะ มันเป็นมุมองศาสามเหลี่ยมพอดีเลยเนี่ยมุมสามเหลี่ยมนะ เวลาเวลาผมทำเนี่ยผมก็จะ แป๊บนึงโฟกัสไม่ได้ อืม นี่นะ เอาใกล้ๆหน่อยเนี่ย ผมก็จะเอาหัวเนี่ยไว้หัวแหลมๆนี่นะไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปไล่มาอยู่อย่างนี้นะครับ ไล่อยู่มุมนี้แหละ และขอบก็สวยนะครับขอบขอบมันเนี่ย ขอบมันนี่นะมันจะเป็นโค้งๆมนๆเลยเนี่ยตรงนี้นะฮะ ตามขอบตรงนี้นะครับ เอ่อ ทดสอบแล้วนะครับว่ามัน เนียนมากนะครับแล้วก็เนี่ยมือสัมผัสดูนี่ไม่มีสะดุด ลื่นขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมา รู้สึกว่าลื่นลื่นลื่นกว่า ลื่นกว่าเราขูดเอาอีกนะ เออถูกใจนะครับรู้สึกว่าใช้ได้เลย นะ เนี่ยนะ ใช้มุมนี้นะครับเนี่ยมุมเนี้ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม นะเนี่ยเอาเหลี่ยมนี่แหละเอาหัวเนี่ยนะแหลมๆเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ช่วงโค้งมันเนี่ยพอดีนะครับ แล้วก็ลากตรงๆมานะครับผมแล้วมันจะได้เหลี่ยม อย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะได้เหลี่ยมได้ฉากของมันเป๊ะเลยนะครับ มุมมุมเม็ดที่มันจะวิ่งขึ้นมาได้เนี่ยมันจะได้วิ่งขึ้นมาแบบ smooth อ่าว่าง่าย smooth ง่ายนะครับลื่นลื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ทำแล้วก็อันนี้ทำเสร็จแล้วแหละนะ เดี๋ยวลองเอาไปใส่รถนะครับลองใส่รถแล้วก็ ลองวิ่งดูดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะ ว่าว่ามันจะได้ไม่ต้องว่าได้เท่าไหร่ว่ามันจะวิ่งดีไหมก็พอแล้วนะครับ <laughs> เป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วนะครับ อันนี้นะอันนี้ก็ ผมปาดใหม่ก็คือผมเอารถนี่แหละปาดเนี่ยรถ นี่ล้างด้วย อ่าล้างด้วยน้ำเลยเอามาหนุนสายยางลากมาจากหน้าบ้านเนาะ โอ้สายยางนะครับ ล้างฉีดเลยนะฮะ อันนี้องศาผมปรับอยู่ที่สิบสามองศาเนาะเนี่ยสิบสามองศาวัดแล้วนะครับ สิบสามองศาอันนี้คือเอามาฝากกันนะเอามาฝากเอามาฝากว่า เนี่ย หัวคาร์ไบเนี่ยตัวนี้เนี่ย อ่าสามเหลี่ยมเนี่ยใช้ดีมากเลยนะครับใช้ดีมากในการขัดนี่นะ นี่ นี่ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้จับเอานะเดี๋ยวให้ดู นี่ผมใส่ไปอย่างนี้เลยนะ ก็เล็งอย่างนี้เลย แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมา เอามุมดูเราก็ไม่ได้มุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวนี้มัน มือเราถือเอาเนาะมือเราถือเอาอาจจะโยกเยกบ้างแต่ว่าเรา ก็ลองสัมผัสเอานะครับลองสัมผัสแบบว่าเออถ้ามันอยู่มุมนี้ประมาณนี้ ก็แถไปแถมาแถไปแถมาแถไปแถมา เนี่ยฮะจบแล้ว ง่ายๆนะครับ ง่ายมากเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยง่ายมากแล้วก็ รู้สึกว่า ได้เหลี่ยมอ่ามันได้เหลี่ยม เนี่ยได้เหลี่ยมนี่นะ เนี่ยนะตอนแรกผมว่าจะทำลองคนเดียวนะ แต่ทีนี้เนี่ยผมผมทดสอบแล้วว่าเออมัน รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมฮะ รู้สึกว่ามุมมุมมันมุมโค้งมันเนี่ย smooth slope มากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าของเดิมที่ผมทำไว้เนี่ยมันมันมันไม่ เพราะว่าของเดิมที่ผมทำไว้เนี่ยมุมมุมมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ นะสมมุติว่าเราปาดเนี่ยนะ นี่ของเดิมนะ เนี่ยมือจับเนี่ยสัมผัสยังยังยังอยู่ เปิดเปิดจริงนะแต่ว่ามันเม็ดไม่ขึ้นเนี่ยรถมันก็วิ่งไม่ได้นะครับ มันวิ่งไม่ได้นะครับ มันจะขึ้น มันอาจจะวิ่งได้เป็นบางคันที่เราทำมันแล้วมันฟุก มัน smooth ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าถ้าใช้ตัวเนี้ยผมว่า ถ้าใช้ดอกคาร์ไบด์ตัวนี้นะ smooth ทุกคันผมว่านะ smooth แน่นอน นะ มันจะได้เหลี่ยมเหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้ เราผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองลองไปทำนะครับแบบนี้นะแบบที่ผมทำนี่นะ บอกเลยว่ามันสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆเนี่ย ด้านนี้ผมก็ปาดเองแล้วใช้ใบเลื่อยนะฮะ เหมือนเดิมอันนี้ อืมใช้ใบเลื่อย ผมก็เอาขึ้นรถนะแล้วก็ใช้ใบเลื่อยเอาด้านใบเลื่อยมันก่อนนะฮะปรับองศาให้มันได้ก่อนว่าเอาองศาเท่าไหร่นะ ต่อมาผมก็ใช้อีกพอมันได้ขูดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันได้เหลี่ยมเราก็ใช้ด้านเนี้ยด้านด้านเหลี่ยมธรรมดาเนี่ยขูด อ่าให้มันให้มันไอ้ที่มันเป็นร่องๆออกไปเยอะๆ ต่อมาผมก็ใช้กระดาษทรายนะฮะ เบอร์ร้อยยี่สิบนะครับผมเบอร์หยาบๆหน่อย เนี่ย เออเอาแค่นี้พอนะครับของตัวเองนะครับผม ทำด้วยมือนะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะสำหรับดอกดอกคาร์ไบด์นี่นะฮะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะขัดไปขัดมาเอ๊ะรู้สึกว่า ดีมากดีมากๆอ่าใช้ดีเลยบอกต่อนะบอกต่อ กับสว่านมือเนี่ย เนี่ยขัดหมดแล้วเนี่ย ฐานยังไม่หมดเลยนะ ฐานยังไม่หมดเลยอ่า โอเคนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเอาไป ลองลองทำดูนะกับกับชามรถตัวเองเนี่ยอยาก อยากได้ step ไหนอยากได้แบบไหนเนี่ยลองดูนะครับ เนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่ง smooth มาก smooth จริงๆเนี่ย เนี่ยเวลาสัมผัสนะ มันต้องวิมือเราดึงขึ้นมานะกด วิธีลองนะกดกดเม็ดไว้อย่างนี้นะครับกดกดไว้แล้วก็ค่อยๆดึงตัวมันขึ้นมา โอ้ลื่นมาก smooth มากนะ มาดูตัวที่ผมขูดไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะอันนี้ยังไม่ได้ คือถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้ทำใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ขูดธรรมดาใช้ตัวเหล็กขูดธรรมดานะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอามือดึงขึ้นมานะว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยติดตรงนี้นะครับติดเลยเนี่ย รู้สึกติดนะ เออรู้สึกว่าไม่ดีนะแต่ว่าผมขูดไว้ร่องหนึ่งนี่อันนี้ใช้ ใช้ดอกใช้ดอกคาร์ไบด์นี่แหละนะแต่งเอาเนี่ยร่องเนี่ย ดูสิ มันจะมีความ smooth มากขึ้นไหม อ่านะฮะ smooth กว่าเดิมนะครับผม แต่ว่ายังติดตรงร่องนี้นิดหน่อยนะเพราะว่าผมขัด ยังไม่หมดนะต้องลงไปอีกนะครับผม เนี่ยเหลี่ยมนี้ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะ อืมนี่นะครับผม อันนี้ผม มันเป็นชามสองแบบเนาะอันนี้เป็นชามเหลี่ยมอันนี้เป็นชามกลมนะ ชามกลม อันนี้ผมจะลองใส่รถผมเองนี่แหละเดี๋ยวมันจะลองดูซิว่ามันจะ วิ่งดีกว่าเดิมไหมนะครับผมมันจะวิ่ง นุ่มวิ่งเนียนวิ่งยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับผมคลิป อ่า ปรับแต่งชาม องศานะครับ ปรับองศา แล้วก็ ปรับร่องเม็ดนะครับอันนี้ปรับร่องเม็ดนะครับผม ด้วยตัวเองนะด้วยตัวเองเลยเนี่ยคาร์ไบด์ ดอกคาร์ไบด์กับสว่านมือนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป ถัดไปนะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ